ง่ายๆนะครับถ้าเกิดทำสำเร็จนะครับก็โอกาสที่จะแลนด์สไลด์ก็คงจะมีนะแต่แลนด์สไลด์ของคุณอนุทินเนี่ยผมว่าก็คงไม่ถึงขั้นสองร้อย สามร้อยคงไม่ใช่แต่เต็มที่อาจจะขยับไปถึงสักร้อยเศษร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีถ้าทำสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมนะครับแต่ถ้าไม่สำเร็จก็จะเกิดการล่มสลายแทนที่จะเป็นแลนด์สไลด์เพราะคนจะเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยการจดจำว่านะครับคุณอนุทิน
ค่ะ
ทำประเทศไทยล้มเหลวสามเรื่องหนึ่งแก้ปัญหาสแกมเมอร์ไม่ได้ได้แต่ประชุมประชุมและประชุมสองแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้วันนี้น้ำท่วมหาดใหญ่ผมไม่ได้พูดในแง่ร้ายแต่ผมว่าเราต้องกังวลว่ามันจะเกิด worst case scenario ถึงความสูญเสียซึ่งมันจะเยอะมากกว่าที่เราคิดผู้ป่วยติดเตียงออกไม่ได้โรงพยาบาลพังนะครับการเข้าไปช่วยเหลือยังทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องเตรียมตัวว่ามันจะมี worst case scenario เพราะฉะนั้นคุณที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งโดยการถูกจดจำว่าคุณแก้ปัญหาหาดใหญ่ล้มเหลวนะครับทุกวันนี้เริ่มพูดแล้วนะครับว่าเอ๊ะตอนคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเรื่องโควิดความสูญเสียก็เยอะน้ำท่วมหาดใหญ่จะเกิดความสูญเสียในลักษณะเดียวกันหรือไม่